Part สุดท้ายในนิวซีแลนด์ครับ เราจะพากันไปที่สวนสัตว์ป่า Willowbank Wildlife Reserve ที่ใกล้ชิดกับสัตว์ต่างๆ มากมายครับ ทั้งให้อาหารปลา กวางหมูป่า หรือแม้กระทั่งโดนห่านหาเรื่อง แถมได้ถ่ายรูปกับจิงโจ้แบบใกล้ชิด และได้รู้ประวัติของนกกีวีที่หาดูได้ยากกับ part สุดท้ายในนิวซีแลนด์ครับ
Morning ทุกคนวันสุดท้ายแล้วที่เราจะเที่ยวที่นี่ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับ ต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เราเข้ามาในเมืองแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไครสต์เชิร์ชนะทุกคน อันนี้บรรยากาศในเมืองก็แตกต่างจากวิวภูเขา ที่ผ่านๆมามากอยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะไปไหนนะคะ บ้านเมืองสะอาดสะอ้านเรียบร้อยจังเลยอ่ะเขามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะ นี่ขนาดในเมืองนะเนี่ย ร่มรื่นขนาดนี้ Willow Bank Wildlife Cafe Gift Shop ได้ไหมทุกคน ที่ที่คนเยอะคือที่ที่ดี นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ Willow Bank Wildlife Reserve คนดูเยอะ คนดูพลุกพล่านเยอะอยู่นะ
นี่ไง รถบ้าน รถบ้านอยู่เยอะอยู่
นี่ Willow Bank Wildlife Reserve มีโชว์นกอีกแล้ว
ไม่โชว์นกโนดูนะเชื่อปะ
อ่ะ
เอานี้
อันนี้
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรนะ ชื่ออะไรนะรีมัว
เรียมัว
รีเมอร์รีมัว
เรียมัว
นี่ไม่คาปิบาร่าเหรอ
ได้สองอันเลย
นี่ค่าเข้า ใช่ป่ะ แล้วก็ add experience เราจะมีไกด์ทัวร์มีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แค่นั้นแหละ นี่เราก็เข้า Family Pass หรือเราแค่เดินชมแล้วเราก็ให้อาหารเนี่ย
ที่นั่งถูกปากอยู่แล้ว
เราก็ซื้ออาหารเป็ดอาหารไก่ มีอาหารกวางด้วย เขาไม่ได้เหมือนเมืองไทย
เอาไป
ใครอยากจะซื้อก็ซื้อ ใครใครซื้อก็ซื้อ ไม่ใช่นะคะ ก็จะต้อง limit อาหารด้วย เดี๋ยวน้องจะอิ่มเกินไป เดินไปตามทางเขาก็ได้
เอาไป
แต่ว่าต้องรีบเดินเพราะว่าอันนี้คือไฮไลท์อยู่ สุดท้าย เขาก็ต้องเก็บไฮไลท์ไว้สุดท้ายไง
แล้วก็ห้ามถ่ายรูปเหมือนเคยไม่กล้าป้อนหรอก
อุ้ย
เองไม่กล้าป้อนหรอกคุณ
ใช่ นี่มันตัวอะไรอ่ะ
ปลาไหล
จริงเหรอ
ที่เรากินกันอ่ะ
ปลาไหลมาเลเปล่า
นู่นน่ะป้ายชื่อมันอยู่นู่นน่ะ
ไม่ใช่ ลองฟิน
เป็ดมันไม่เหมือนเป็ดเมืองไทย
เหรอ
เหมือนเหรอเนี่ย หน้าตาไม่เหมือนนะ
ปีกมันเหมือนไอ้บอยไอ้พลอยเขาอะ
ใช่ไหมพวกเกียรติ
แล้วก็ดูหน้ามันดิหน้ามัน
ทำไมหัวเองยุ่งยังอ่ะ
เหมือนมันเพี้ยนหน้านิดนึงอะ
อ่ะมีเป็ดสีขาวด้วยอ่ะ
ดูดิเนี่ย หน้ามันเหมือนเพี้ยนหน้าเลย เห็นปะ
เออ เหมือนอะไรนะ
หน้ามันเหมือนทาสีเลยอะ
เฮ้ยมีสีขาวด้วย
อ๋อ
เอากินเต็มหน่วย
เนี่ย มาลองดักดักดักมาลองดักดักดักเห็นไหมเฮ้ยมันว่ายน้ำเร็วจังอุ้ย
เขาก็เลยห้ามให้
เออ นู่นจ่าฝูงอยู่นู่น เออ อันนี้แค่รุ่นรอง อันนี้รุ่นใหญ่นี่ เออ ตัวนี้รุ่นใหญ่จริงๆว่ะ ดูหน้ามันดิ
รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเด็ก
โอ้ น่ากลัวว่ะตัวเนี้ย รุ่นใหญ่มาก
เออไม่ถูกครับ
ไหนไหนผู้กินให้อาหารให้อาหาร เอ้ย น่ารัก เออ
แล้ว
ฮะ
ไอ้นี่ขี้มาเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวทิชชู่เปียกมี
กิดไกลจังอะเข้าไปใกล้
โอ้เยอะจัง
สรุปว่าเป็ดได้กินไม่ใช่
งูกิดหล่นให้เป็ดกินหมดแล้วเนี่ยขอให้ปลากวาง
มานี่ตามหมามีลองบ้างพวกเองเนี่ยโอ๊ย
ๆอะไรคงเข้าไปใกล้แล้วมี
เอาละเอาพุงเข้าไปใกล้หน่อยยังไม่ได้รูปเลย
โอ้จ้ะโอ้จ้ะจ้ะ
<laughs> นี่ตัวอะไร นี่นี่
ห่านปะ
ใช่ไหม เออ
ทำให้เป็ด
<laughs> แค่นี้ยังกลัวแล้วไม่ขนมันยุ่งอ่ะเนี่ย
มันไปเข้าสุดมา
เปียกเปียกเปียก
มันไปเข้าสุด
ดูดิ ขนยุ่งทุกตัวเลยอ่ะ
มีคนกลัวแล้วหนึ่งอ่ะคนเดินนำหน้า
เออตัวแล้วเนี่ย
นกพิราบไง
โคตรอ้วนอ่ะ
เออมันอ้วนมาก
บินไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ ทำมากินนี่เหรอ
ทำเป็ดปักกิ่งไง
เออ
อ๋ออันนี้เป็ดปักกิ่งเหรอเป็ดเขาเรียกว่าเป็ดพันธุ์อะไรนะ
น่ากินมาก
ไม่มันไม่ได้เป็นดักนี่มันเป็นเกส
เป็ดกีตาร์ เดสคืออะไรอ่ะ
กีดมันไม่ใช่เป็ดเปล่ามันคือหห่านป่ะ
China Geese หรือห่านจีนนะครับ เป็นห่านสายพันธุ์หนึ่งที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีน โดยมีลักษณะเด่นคือปุ่มปูดที่ฐานของปากครับทำให้จัดอยู่ในกลุ่มห่านหัวปุ่ม และเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องขี้สงสัย ส่งเสียงดัง จึงเหมาะสำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงเฝ้ายาม และยังเป็นห่านที่ให้ผลผลิตไข่สูงอีกด้วยครับ
มา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูตอนวิ่งมานะ
ทำไมเดินหนีทำไม
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่เรียกนานๆเลยดิ
เออเรียกกันนานอ๋อไอ้ขนยุ่งยุ่งมันเป็นพันธุ์ของมันอยู่แล้วเซบาส โตพอล <laughs> อ่านว่าอะไรวะ
Sebastopol goose.
นี่นี่นี่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วภูเก็ต ด้วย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 
ผมคิดมาด้วยดูเลย
มาด้วย ตรงนี้ดิโอ้ยน่ารัก มีน่ารักอยู่คนเดียว
ถ่ายป่ะ
มีน่ารักอยู่คนเดียว
ถูกไหม
มันมาแล้ว
โอเค
นกมันน่ารักนะเนี่ย
พี่เต็มหมด
Red tail rainbow เออ
เข้าไปได้เลยนะ
ชัวร์นะว่ามันเข้าได้
โอ้ เข้าได
เขาผักอ่ะ
้ นี่เราเอาอาหาร bird มาให้ได้ปะน่าจะได้นะ
โอ้โหป้อนอย่างนี้
ดูจำไม่นำไปใช้
เฮ้ยมันแปลกมากเลยอ่ะปลาสีมันดูดิ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ใกล้กว่านั้นอีก
ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนน้ำ
โหยมันแบบให้เราใกล้ชิดสัตว์ขนาดนี้เลยนะ
ค่อยๆเดินเข้าไปอีก ค่อยๆอย่าให้มันตกใจอ่ะ เนี่ยเห็นว่าลายายกระถายเนี่ยก็กลัว
อุ้ยทำไมลิงมันหน้าตาไม่เหมือนเมืองไทย
หน้าตาเหมือนภูกิจเลย
<laughs> ในโอ้ยโอ้โหอันนี้มันมีเยอะนี่ที่ซาฟารีเวิลด์อ่ะ
น้องรู้
ใช่ นกอันนี้มีเยอะที่ซาฟารีเวิลด์ นู่นๆมีตัวสีฟ้ามีตัวสีแดง
ตัวสีฟ้าเขียว
ดูแล้วก็เพลินๆนะอ่ะ
กะมันเป็นสบายเราไปเดินดูหมีวันนั้นน่ะที่ฟินแลนด์อ่ะ
อืม เออ มันคือตัวอะไร Asian Short Otter อ๋อนี่มันออกมานอกบ้านนะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
<laughs> น้องเรียกขวักมืออย่างงี้ด้วย <laughs> อ๋อ ตัวที่น้องชอบแล้วมันอยู่ไหน โอ้อยู่นี
นี่ไงนี่ไง่นี่นี่
อ๋อ
มันนอนอยู่
ใช่ไหมก็บิดหน่อยเก่งในเข้าวิน
นี่มันได้อย่างเงี้ย
ปิด
ปิด
<laughs> ไม่รู้ว่าเรานินทา
ปิด ปิด
โอ้แคปิบาร่าใกล้ๆเลยอันนี้
ตัวใหญ่เลย
อุ้ย
ถ่ายไหมอุ้ยตรงนี้ถ่ายเห็นน้องเลย หนึ่งสองสาม
บิดบิดบิด บิด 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 บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวา
เจียแมงกีบอน อ่านว่าอย่างนี้เหรอ ประเทศมาจากประเทศอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้เขาบอกว่ามีที่ไทยแลนด์แล้วทำไมเราไม่เห็นเคยเห็นเลยวะ
ไหน
อุ้ยกำลังหล่อเลยอะภูกิจ มีถ่ายด้วย
หมูเด้งเหรอหมูป่าเนี่ย
หมูแดง
หมูตัวเริ่มเลยอ่ะ
อันนี้มันตัวในนี่ไงซิมบ้า
เฮ้ย
อุดอุด
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้
โอโรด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 
โห ภูกิจในรูปมันไม่ได้ให้แบบนี้
มันให้อย่างนี้
โอ้ โอ้โอ้แย่งกันใหญ่เลย
มันเริ่มเอาเยอะให้เฮียบ้างให้เฮียบ้าง
ภูกิจโยนใส่ปากนี่ไงมันบ้าปากมาแล้ว
โอ้โหไม่ได้มีความแม่นเลย
<laughs> ไก่มาจากไชนี
เฮ้ยนี่เป็ดจีนไก่จีน
อ๋อมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเหมือนกว่าอีก <laughs> เหมือนเฉยเนี่ยไก่ประเทศไทยแน่นอน อันนี้มาจากประเทศไทย
มาจากประเทศไทย import from Thailand มันไม่เหยียบขนตัวเองได้ไงวะเนี่ย
ไก่ชน <laughs> ดูดิขนมัน fur แบบ fur มากอ่ะ
ไปดูหมาไหมคุณจิตไปดูอะไรอ่ะ
นี่มี garden ด้วย
อ๋อต้องเข้านี้ก่อนเหรอ
Eco Garden Project
อ๋อ
บอกเลยเปิด
เออ เออเลยเปิด
เต่าเต่า
Turtles
ดูเต่าดิเนี่ย
อืม
เนี่ยเขาเขียนว่าอะไร เอาเป็นเต่าที่ใหญ่อันดับ4ของโลก ตอนที่เป็นวัยรุ่นนี่20 กิโล อุ้ย อีกัวน่า
ลิซอร์ด
คุกิด
มันคือลิซอร์ด
กิดไก่เต็มเลยนะ
อู้ไก่ไม่อ้วนจังอะ
เฮ้ย KFC
นี่ไก่แจ้แน่นอน
ไก่ประเทศไทย
KFC
ดีดขนาดนี้แล้วดูนี่ ดู อันนี้จ่าฝูงนี่ก็ป่ะ
KFC ชัวร์
ตัวไม่ใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้ยคุณจิตขึ้นรถไหม
ไก่ KFC
ขึ้นรถไหน
อุ้ย อีอ
ผมชาย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ลาอาปาก้าทำไมขนมันแบบ มันไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน ใช่ แพะ กินดี ธรรมชาติเข้าใจไหม
ถ่ายให้แล้วเอาเข้าไปใกล้ๆเลยดิมันไกล
โอ้โหมาลุมเลยอะ
ผมกินเข้าไปใกล้ๆหน่อย
มาลุมภูกิจเลยอะ
The first one.
เออ Bye bye อะไรเหรอ โอ้โหอ่ะเพื่อนก็ตามไปเก็บด้วย
ให้เพื่อนตามไปเก็บ
เออ อุ้ยมันแลบลิ้นขนาดนี้พวกเก็บขึ้นมาหน่อยอุ้ยสงสารมันเก็บขึ้นมาให้มันเร็วหิวไหมเนี่ย หิว <laughs> ดูท่ามัน
ไม่เอา
อันนี้แกะอันนี้แกะแกะดำแกะขาวใช่ไหม มาเต็มมากันเต็ม
น้องสูงๆหน่อยมันไม่ถึง
นี่ให้ตัวดำบ้าง ไหม
ต่อคิวอยู่นานโอ้ยน้อง
มันรออยู่ เออ
หมดแล้ว
นี่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย มันคืออะไรอ่ะมันเขียน Natural New Zealand น่ะ Native New Zealand ต้องดู ไหน <laughs> ทำไม Native ทำไมต้ม
นี่ที่มันชอบแอบไงยืนมันตาปวดอยู่แล้ว
<laughs> กีวีนกกีวี โอ้ย น้องใจเย็นๆน้องเนี่ย native ของนิวซีแลนด์เนี่ยเราต้องสังเกตแล้วก็ค่อยๆส่องดูแล้วต้องเงียบๆเหมือนกับนกกีวีที่เราก็ต้องไปดูในบ้านมืดๆห้องมืดๆเท่านั้น เนี่ยอ๋อ
นกอ่ะมันกัดหินขึ้นมาก้อนเริ่มเลย
อันนี้คืออยู่ยุคเดียวกันกับไดโนเสาร์ไง
อ๋ออู้เนี่ยภูกิจดูดิมันอาจจะเกาะอยู่บนต้นไม้แล้วเรามองไม่เห็นจริง
แต่ว่ามันอยู่ ใช่ เพราะมัน camouflage ดีมาก
ๆโอ้ดูเวลาไม่กินแมลงดิ ห้ามส่งเสียงดัง No feeding ฉันยังไม่เห็นแกเลยสักตัวค่ะ กีวีสตอรี่
สีน้ำตาลอยู่ข้างบน
นะก็คือมีกีวีเยอะ อ๋อ
สีน้ำตาลอยู่ฝั่งนี้
นี่คือ enemy แปลว่าอะไร enemy แปลว่าอะไรนะศัตรูใช่ไหม
ตัว
เนี่ยศัตรูของมัน
นี้ตอนนึง
หมาหนูด้วยเหรอ
นี้มาตรงนี้หน่อย
แปลว่ามันน่ะ เป็นสัตว์ที่โดนพวกนี้กินใช่ไหม
ใช่
ไข่ทำไมไข่ไม่อะไร
กีวีใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าเคียเยอะเลยเนี่ย
อ๋อไข่ อ๋อเออใช่ใช่แต่ว่าออทิดใหญ่สุดนะ
ก็ต้องใหญ่สุด
นี่ดูสิว่าทำไมมันถึง special อ่ะอยู่เขาบอกว่ามันเป็นภูมิดูนี่อันนี้ความ special ของมันความพิเศษของมัน
อยู่30 ล้านปี
เป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับอีมูออสทริชแล้วก็แต่ว่าอยู่ในนิวซีแลนด์มา30 ล้านปีแล้วนะ
นี่อะไรเนาะ Black Swan
มันมากับลูก นี่มันแบบ native จริงๆ คือไม่เจอสัตว์อะไรเลย
เดินในป่าอย่างเงี้ย
<laughs> เมื่อกี้ <laughs> เห็นอะไรมืดๆไม่ได้
เขาบอกให้ระวังหัวเราก็จะระวังเนี่ย
โอ้โหเองเตี้ยขนาดนั้น
โอ้โห นี่ วันนี้ เราต้องกลับกันแล้ว ยังไม่อยากกลับเลยใช่ไหมผู้ภูมิ ผู้ภูมิไม่อยากกลับเพราะผู้ภูมิไม่อยากกลับไปเรียนหนังสือ <laughs> มามีก็ไม่อยากกลับไปทำงานเลย เออ long holiday เราจะหมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะ เอารถไปคืนแล้วนะ คืนรถเรียบร้อยแล้วก็เราจะกลับ ไทยแลนด์แล้วนะ ตอนนี้เราถึงสนามบินแล้ว แต่ว่า ต้องรอเวลา ยังไม่ได้เวลาเลย เพราะว่าเรามาถึงเร็วไปหน่อย
อันนี้ชิ้นที่ห้า
โอ้โห ยังไม่ทันถ่ายเลยอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
สร้างอารยธรรม
กล่องละ8อร่อยกว่าเมืองไทยป่ะ
160
3 ชิ้น 50 กว่าบาท
ถูกกว่าไอ้ร้านอีกอ่ะ
ถูกกว่านิดนึง
นี่เป็นไงไก่ทอดเป็นไง
ร้อนไหม
อืมคนเหรอ
เออป้าก็ว่าแล้วมันไม่น่าร้อน
อ๋อเหรอแล้วจะได้ไหมอ่ะอร่อยไหม มันมีชิมบ้าง เป็นไง ไม่แย่เลย เผ็ดๆ แบบที่เราชอบ อันนี้จะเป็นในส่วนของเรา เรากำลังจะ เดินทางแล้ว ใช้เวลา เดินทางกลับก็ 10 ชั่วโมงไปถึงฮ่องกงไปต่อเครื่องที่ฮ่องกงก่อน แต่ว่าตอนเวียรอบนี้เรารอนานมากประมาณ 14 ชั่วโมงเลย ดิวตี้ฟรีที่นี่ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ก็ไม่ต้องแบบคาดหวังช็อปแบรนด์เนมต่างๆ ไม่มีนะ สนามบินที่นี่ค่อนข้างเล็กนะ นี่หรือเราต้องซื้อผ้าวูต่างๆนี่ผ้า ถักทอด้วยขนแกะ ซึ่งราคาน่าตกใจมากค่ะ ค่อนข้างแบบ ใช้ได้เลย ขนาดลด 30% ก็ยังเหลือ 200 ดอลลาร์ นิวซีแลนด์ หรือตีเป็นเงินไทยคร่าวๆ 4,000 ตอนนี้เครื่องออกไปแล้ว ความสูงอยู่ที่เกือบๆ 30,000 ฟีตแล้ว นี่มันยัง เหมือนยังขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะ บินสูงมาก ตอนนี้ ทุกคนกำลังทำอะไร ไปดูซิ น้อง ดูหนังอยู่ ป๊านอนไปแล้ว เดี๋ยวไปดูอาหารซิว่าจะเป็นยังไง รออาหารมาก่อน อาหารเริ่มมาเสิร์ฟแล้ว มามีสั่งค็อกเทล แต่ว่า รสชาติแบบ <laughs> ใช้ได้ นี่เขามาเสิร์ฟเป็น scallop น้องไม่กินเลย ส่งให้มีหมดเลย รสชาติก็พอไหวนะ หรือว่าเรา ห่างหายจากอาหารรสชาตินี้มานาน อาหารมาแล้ว ดูดีอยู่ ของป๊าเป็นอะไร ของป๊าเป็นก๋วยเตี๋ยว บะหมี่น้ำ สั่งอะไรอ่ะ ของน้องดูดีอ่ะ โอ้โห เบอร์เกอร์เหรอ ตอนนี้เป็นของหวานแล้ว น้องสั่งอะไรไปนะ น้องสั่งผลไม้เหรอ ผลไม้ยังไม่มา ส่วนป๊าก็หลับไปแล้ว เป็นไงน้อง หลับสบายไหมครับ ดีมากเลยที่ มันมีอินเทอร์เน็ต อย่างน้อยก็แก๊กทำงานได้นะคะทุกคน การเดินทางครั้งนี้ด้วย Business นี่มันถือว่าคุ้มนะ จะบอกว่าสนามบินดูแบบชุลมุนมาก เหมือนเขาคงน่าจะเพิ่งแบบกลับจากการไปเที่ยวปีใหม่กันนี่แหละ เพราะที่นี่มันเป็นศูนย์กลางที่เขามาต่อเครื่องกันด้วยอะเนาะ